อ้าว มะละกอต้นนี้ล้มซะแล้ว
มันโค่นดูเลย รากลอยเลย
หนักมากครับ สวัสดีครับ สวัสดี เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนไทรใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โซน แปด ครับ โซน แปด ก็เป็นโซนที่มีเครื่องโรงสูบนะครับ มีโรงสูบ มีโรงสูบ โรงสูบสองนะครับ เป็นโรงสูบสองที่ทำหน้าที่ปั๊มน้ำนะครับ ไปเก็บไว้ในแทงน้ำที่บ้านนะครับ แล้วก็จะมี มีต้นไผ่ครับ นี่ มีต้นไผ่ ไผ่กิมซุงนะครับ ลำต้นขนาดใหญ่เลย นี่ครับ มีอยู่หลายกอครับ มีกอไผ่อยู่เยอะเลย บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะร่มรื่นครับ ร่มรื่นแล้วก็อากาศเย็นมากทีเดียวนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเป็นตอนเช้านะครับ นี่ก็เป็นแสงแดดในยามเช้านะครับ พวกเราก็จะได้ยินเสียง เอ่อ เสียงแมลง เสียงหลีดหลิ่งเลไลต่างๆนะครับ เข้ามาด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่ อากาศดีมากครับ น่าสูดอากาศในยามเช้าดีมากๆ นี่นะครับ นี่คือ นี่คือโซนแปด โซนแปดคือโซนที่จะมีต้นไม้ค่อนข้างจะผสมผสานนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นไผ่ ไผ่กิมซุงนะครับ ขนาด ขนาดกอก็จะค่อนข้างใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูว่าใหญ่ขนาดไหนดีกว่า นี่ครับ นี่ถ้าเทียบกับมือก็อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือ นี่คือกอไผ่ ต้นไผ่นะครับ ลำต้นไผ่ นี่ก็นี่ครับ ประมาณนี้นะ ครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็ใหญ่ไล่เลี่ยกัน อ้าว มะละกอต้นนี้ล้มซะแล้ว
หนักโค่นดูเลย รากลอยเลย
หนักมากครับ โค่นซะแล้ว โค่นซะแล้ว นี่นะครับดู รากครับ ต้นหักซะแล้ว มะละกอโค่นครับ นี่เราก็จะเห็นรากนะครับ รากเขาไม่ค่อยได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ ก็จะโค่นง่ายหน่อย นี่ครับ ที่โซนแปดก็จะเป็นโซนที่ มีมะละกอนะครับ มีมะละกออยู่เยอะทีเดียว ตรงโซนนี้จะเป็นมะละกอที่มีทั้งพันธุ์พื้นบ้าน พันธุ์ฮอลแลนด์ พันธุ์หลายๆพันธุ์นะครับ แขกดำต่างๆนะครับ ก็จะมี ปลูก ปลูกแบบ เรียงๆกันไปนะครับ จะมีค่อนข้างที่จะ หลายต้นนะครับ หลายขนาด หลายความดกนะครับ มีทั้งแบบพื้นบ้านนะครับ ต่างๆนานานะครับ พื้นบ้านพวกนี้เนี่ย มะละกอพันธุ์พื้นบ้านพวกนี้เนี่ย บางทีก็อย่าไป ประมาทนะครับ คือตอนที่เขาสุกอะ รสชาติก็ดีนะครับ รสชาติก็กินดีอยู่เหมือนกันนะครับ พอสมควรเลย นี่ครับ ก็จะ ปลูกแบบ เรียงๆกันไปนะครับ หลายต้นเลย นี่นะครับ นู่น โอ้โห ต้นนู้นก็จะดกหน่อยนะครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านลูกใหญ่ นี่ครับ ลูกใหญ่ทีเดียวเลย แล้วก็จะมีนี่นะครับ ฮอลแลนด์ มีฮอลแลนด์อยู่ตรงนี้ครับ ก็รอ รอให้เขาสุกให้เขาแก่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเราเก็บ เก็บไป กินกันนะครับ นี่ แล้วก็เดินกลับนะครับ นี่เป็น ผลผลิตต้นไม้ ในสวนไทรใหญ่ที่โซนแปดนะครับ มีมากมายครับ มี ไผ่มะละกอ นะครับ มี มะม่วงด้วยนะครับ มีมะม่วงแล้วก็มี มีเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็พุทรา นะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลักประมาณนี้ก็พื้นที่ข้างเคียงก็มีการไถพรวนดินนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่ง ครับ เรียบร้อยไปแล้ว นอนแอ้งแม้งกับพื้นอย่างนี้เลยครับ